แสงแดดส่องผ่านกระจกแตก ลงมาบนผิวน้ำสีเขียวข้น ใสสระว่ายน้ำเก่าที่ไม่มีใครใช้มานาน น้ำเน่าเหม็น มีใบไม้และขยะลอยอยู่เต็มไปหมด เขาเดินไปที่ขอบสระมองลงไปในน้ำลึก ข้างล่างมีเงาดำๆลอยอยู่ ดูเหมือนซากใบไม้ใหญ่ แต่รูปร่างดูแปลก เขาก้มลงมองใกล้ขึ้น น้ำใสขึ้นเล็กน้อย เขาเห็นสิ่งที่ทำให้ขนลุก เป็นร่างคนนอนคว่ำอยู่ใต้น้ำ ผมยาวลอยไปมา เขาถอยหลังแต่สะดุดล้ม มือไปจับขอบสระ น้ำเซาะเข้ามาในแผล เขารู้สึกแสบปวด น้ำมีกลิ่นเลือดปนอยู่ เขามองลงไปอีกครั้ง ร่างในน้ำขยับ ช้าช้าหันหน้าขึ้นมา ใบหน้าสีขาวซีด บวมน้ำจนผิดรูป ตาขยายโต ไม่มีม่านตา ปากอ้าค้าง น้ำสีดำไหลออกจากปาก แก้มแตกเป็นแผลยาว เลือดใหม่ผุดออกมาจากแผล ผสมกับน้ำเน่า ร่างนั้นเริ่มลอยขึ้นมาหาผิวน้ำ แขนขาเคลื่อนไหวช้าๆในน้ำ เขาลุกขึ้นวิ่งหนี แต่เท้าลื่นบนพื้นเปียก ล้มลงกับขอบสระอีกครั้ง หัวฟาดขอบคอนกรีต เลือดไหลลงในน้ำ น้ำเริ่มเดือด ฟองฟู่ขึ้นมา ร่างในน้ำลอยขึ้นมาเร็วขึ้น มือเน่าๆยื่นออกมาจากผิวน้ำ เล็บยาวสีดำ เนื้อนิ้วบวมน้ำ เขาพยายามคลานหนี แต่มือนั้นจับข้อเท้าเขา เขาถูกลากลงน้ำ น้ำเน่าเข้าปากเข้าจมูก รสชาติเค็มของเลือดและเหม็นของซากศพ เขาเห็นใบหน้าร่างนั้นใกล้ชิด ผิวหนังลอกออกเป็นชิ้นๆ เขาเห็นกระโหลกสีขาวใต้เนื้อเน่า ใต้น้ำมีร่างอื่นอีกหลายร่าง ทุกร่างลอยมาหาเขา มือเน่าๆจับตัวเขา เล็บแหลมข่วนเข้าไปในเนื้อ เลือดของเขาลอยขึ้นมาเป็นเส้นสีแดงในน้ำเขียว เขาพยายามขึ้นผิวน้ำ แต่มือหลายข้างกดเขาลงไป